อยู่ตรงกลางเลย
นี่ครับกว่าเราจะได้ไปทอดแห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น
เอาไป นักทุเรศอย่างนี้ เอาไป ไป
โอ้โห
ไป มึงทำอะไรกันวะ เอาไป เอา นิดเดียว นิดเดียว
เฮ้ยไม้เบิร์ด ติดไม้ข้างหน้าไง
ไอ้ติด
ยังไง
ติด
เล่นบวยเข้าไปไง
ไอ้เหี้ยมึงขนาดนี้นะมึงต้องขอแล้ว
ก็บอก
ไม่ต้องขอแล้ว
ก็บอกไอ้เม
ตดมา10 ทีแล้วขออนุญาตกูเฉย เอาเต็มที่เลย
ไอ้ยังหมดแรงดึกเลย หมดแรงดึกเลย
ตัวเอง
ดูเถอะ
อุ้ย ตกใจหมดเลย
เจออะไร
ปลาอุ้ยใหญ่ขึ้นเว้ย ต้นต้องมาแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่ะต้น
เขาบอกว่าตดเรียกปลาไว้พี่
ต้นเรียกปลาไอ้สัส
ต้นตดเรียกปลาเหรอเฮ้ย
ไลฟ์สดมาอย่างนี้เลยนะกดเล็กปลา
ตอนเล็กปลานะ
เออใช่
เอากล้องไปใกล้ๆตูดเลยนะอ้าว
เอาคำเองไอ้สัส
แม่งขำกับกูวางอีกครับตดตรงนี้
เอาโกโกวางอีกโกโกวางกูขำแล้วนะ
หมดแรงเลย นั่นไงมาแล้วเห็นตัวอะไรไหมเนี่ย มาอย่างนี้เอาต้นเก็บปลาก่อน
เต่าไอ้ที่มีเต่าด้วย
เต่า
เต่าตัวเบลอเลย
ตีพี่ต้นอ่ะ
ได้แล้วยกอ่ะ
เอาตรงนี้ก่อนนะมึงก่อนนะ ตรงนี้ทีพี่ต้น
ได้ปลานะครับ
หน้าวางง่ายเลยว่ะ
เอาเต่าเอานี่ก่อน
เฮ้ยเบิร์ดดูปลาดูเต่านี่
เอาเต่ามาดูหน่อยเรียกอะไร
ต้นเก็บปลาก่อน
เก็บเต่าเลย
ปลาอ้วนว่ะ
เต่า
เลขอะไรครับท่านผู้ชม เลขอะไรนะครับ
เรียกอะไรเอ่ย
ให้ดูนะ
เต่าจูนี่เต่าจูนี่
เกาตูดว่ะ
ไป
ไม่เห็นเลขนะครับ
ไป
ไปเบิร์ด
ไปลูก
เดี๋ยวให้ไปกินปลาก่อน
โอ้โหจับงี้กูคงไม่กินหรอกไอ้เหี้ยไปแล้วกู ข้างหลังทีไหมครับ
โอ้เพิ่ม
ที่ให้ ต้นหวานมั่ง
ได้เว้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยต่อดิ้นมั้ง
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยใหญ่เว้ย
อวบไอ้เหี้ย
นิ้นอวบ นิ้นอวบ นิ้นอวบอ่ะ
นี่ไง
นิ้นอวบ
โอ้
นิ้นอวบ
อวบปนินอวบ
นี่ใหญ่นะนิ้นอวบ นี่อวบ
ดูตรงนี้ไง
ของเรากุ้งเงียบ
พี่ต้น
โอเคมั้ย
โอ้อ้วนว่ะ
ตัวสวยอ่ะ
อ้วน
ทำไมตัวนี้อ้วนกว่าที่นู่นวะ
หมอหลิว
อ้วนตึบเลย
ธรรมชาติมั้ง อ้าวคุณก็ตามทางนี้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาทางนี้บอกว่าริมริม เล่นริมหน่อยปลามันนอนริม
รู้ว่าเคยเป็นปลา
ไม่เคยหวานมันไง ดึงมากเดี๋ยวตดแตกอีกกู
เงียบ
ต้องขี้อะไรใส่ขนาดนั้น
แวะที่ก่อนก็ได้
เนี่ยขี้กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่โดนมั่ว เอ้า อุ้ยตัวใหญ่เว้ยต้น
นี่คุณผู้ชมโอ้โห
อ้วนตับเลย
ไซส์อ้วนไหว
ผมบักเลย
เอาไซส์อ้วนอ่ะ
ผมบักเลย ค่อยมีกำลังใจหน่อยเนาะ
ตดทีได้ปลาที พี่ต้นนะ อ่ะพี่ต้น
ต้นต้องตดบ้างแล้วมั้ง
ขี้อะไรทีนี้พี่ต้นตดเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
ข้างหน้าเนี่ย
อ่ะ
หันหันหันเลย หนึ่งสองสาม มันลุกมันหนักไงมันลากมาทั้งพวงเลย แบมเลย
แหยาวไง โดนหมด
ปลาอะไร
ต่อไปมันฟองขนาดนั้น อะไรวะนกเหรอ
นก
สเต็ปซิลไหมลูก เสียงแหบเชียว
นั่นไงมันปลาอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอะไรปลาหมอไทยตัวใหญ่อุ้ย
ปลาฉลาดด้วยปลาตะเพียนด้วย
ที่กูลูกเลย มึงมาทุกปลาเลยวะตรงเนี้ยเนาะ มาทุกปลาเลยเว้ยเหี้ยแถวนี้
ไปพัน
ก็เกี่ยวขยงด้วยนะ
เออแกมาก่อนเอาทำมาทำเร็ว
เดี๋ยว
ทำเร็ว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 
มีหมอใหญ่มาก
หมอใหญ่หมอใหญ่
ไว้ด้วยนะ
ขอเต็มแม็กหน่อยนกล้อเลียนอยู่
เดี๋ยวกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูได้ปลาใหญ่
เฮ้ยหมอ
เอาหมอโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
อยู่มานาน
มากใหญ่มาก
ตัวใหญ่ เอามา
เออ
สวย เฮ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยอะไร
เอาไปตรงนี้
อ๋อ ลุ้นเลยลุ้น มาแล้วตัวนึงครับ
ตัวใหญ่
อุ้ย
อ้วนอ้วนใหญ่
สวยสวย อ้วนทุกตัวเลยวะ
อ้วนเนาะ
หลิม
ปลาน้ำมันสัก ไม่ได้ไม่ได้ก็ไปนู่นเลยนะใจขนาดนี้
ขนาดนี้ไม่ได้
มาเต็มแม็กขนาดนี้
ทำเหยียบแหกู
ทำยังไงกู
ว่าอยู่ โอ้ย
โอ้ย
เลย
อะไรสัก
ตัวใหญ่วะหลายตัวหลาย
โอเคมีตัว
มีทุกปลาเลย
ทุกปลาเลย
ทำปะแหกู สูญเสีย
สูญเสียเก็บปลาก่อนพี่
สูญเสีย
เฮ้
เก็บปลาก่อนแล้วกัน ไอ้แหยง แหยงเก็บหมดเลย
วางมา
เบิร์ดปลาเยอะป่ะ
มัน
มันเยอะ
รวมทุกปลาบอกไม่ถูกอ่ะ
หมด
กระดีบ้างละปลานิลบ้างละ
ดูดิ
เทียนกระดี
โหดูไซส์ดิวันนี้ เบิร์ดบอกว่าเต็มแม็กไม่โดนก็บ้าแล้ว
ไอ้แยงอ้วนว่ะ
ตัวใหญ่
ยกขยงเอาหมด
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
ระวังขยง
เอาไง
ข้างป่ากระเฉดข้างป่ากระเฉด
ดู ไป
เอาตรงนี้แหละเอาหนึ่ง
เอา
สองสาม ได้ไม่ได้นั่นไงนั่นไง
มาแล้วมา
ไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เต็มเลยสลิด
ไปมันน่าจะเป็น
สลิดสลิด
ติดเหรอ
สลิดตัวใหญ่ สลิดมีได้ไงวะ
มีเฉยเลยแต่
มันบีบปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตะเพียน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 
ตะเพียน
ได้ครับ
ได้ ตบมือได้มีคน แข็งแรง
โอ้โห
โอ้เยอะว่ะ
โชว์น้องหน่อย
นี่ ได้ปลา
น่ารักดีว่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
เออ เหี้ยดึงไม่ทันเมื่อกี้แม่งหลุดเยอะเลยเวิร์ด
นี่ไม่ติดไม้จะทำได้หลายตัวนะ
โอ้โห ไม่ติด
หลายตัวเลยครับ เอาคลิปด้วยก็รู้
รู้ได้ไง
รู้แล้วแสดงว่าใช่แล้วเด็กเรื่องไอ้สลิด
มีกองเชียร์
กองเชียร์
กองเชียร์บานเลยอ่ะ แหเข้าเยอะว่ะ เนี่ยเข้าเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้เขาเยอะเลย
ผมแม่งเย็บแต่เย็บแต่เพาเช้าเย็บแต่
โดนไหม
นู่นอะไรนู่นโอ้โห
นั่นไง
มีเป็นฝูงเอ้าปลาตองอีกโอ้โหอะไรวะปลาเลยเว้ย ไอ้เหี้ยรวมอยู่คลองนี้หมดเลยนะ
เออ เฮ้ย
แค่นี้ก็หมาแล้วแม่งจะทุกชนิดเลยมั้งปลานี่
ตอนนี้ก็มา
สลิดก็ยังมีเฉยเลย
ปลาหมอก็มีพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
เฮ้ย
เพิดอ้าวเยี่ยมนู่นแล้ว
เอาลงนี่เลยสัตว์
ลื่น
โอ้โหปลาหมอใหญ่
ย่างนะเบิร์ดนะ
ไอเมนชอบเนี่ยปลาหม
ย่าง
ตัวอะไร
โดนมึงสิเฮ้ย
ต้นว่ะหุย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 
ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
มีว่ะเบิร์ดมีว่ะตรงกลางอ่ะ
ตรงกลาง
คนใหญ่ ไม่โชว์นะ ไม่จับโชว์นะบา
ต้องเอาหัวลงเอาหางลงก็มันก็โดดได้ ต้นมันไหม
โดนไหมโดนโดนโดน
ไหนอะ
นี่ไง
หุยทองเฮียมันมีทุกปลาเลยเว้ย อูน้ำกระจายอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้
โห
สวย
เห็นไหม ดูนี่
เบิร์ดอีเบิร์ดขอโทษ
เฮ้ยเฮีย ดูต้นเป็นอะไรเนี่ย ต้นไฟปลายับเลยวะ
ไม่ใช่
เปิดอันนี้ก่อนเถอะไปเปิดอันนี้ไป
ไม่
ไม่ใช่เมื่อกี้สะบัดไม่ได้เกี่ยวกับข้องเลย
ไม่ใช่เลยเหรอ
กูจับหัวปลายมันไงอีมันเอาหางจะมันดึงออก
บดเปิดอันนี้
เอาอะ โชว์หน่อย
โดนนะ โดน
คุมให้ละคุมให้ละ คุมให้ละโหลดฝั่งนู้นไอ้
ใหญ่กว่าเดิมนะเว้ย
อ่ะ
เนี่ย เอาหางจิ้มแล้วแม่ง
พี่ต้นหมานมากครับหวานได้กงนก
ไม่กงนกครับ
ให้ลุง สวยลุงเนี่ย
สวยอยู่ครับน้ำหนักดีเดียว
ลงมานั่งขัดใหม่
สวย
น้ำฉีด
ซ่อมใหม่นิดเดียว
แต่งหน่อย
ซ่อมได้อยู่เนี่ยนะ ลุง
สวย
สวยครับ
ซ่อมหน่อยเดียวก็ได้แล้วลงตากแดดแห้งซ่อม
โอเคครับ
ครับ ตัวใหญ่ด้วย ดูตรงกลางพี่ต้นหวานกลาง
แม่งนอนหลุมกลาง
อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ไปหวานเดี๋ยวไลฟ์สดเลย
ใหญ่นะฮะ
โอ้ ไลฟ์สวยๆเนาะ นี่ไลฟ์สวย
อ้วนทั้งนั้น
ต้นเป็นไงต้น เงียบกริบ เงียบกริบเลย เดี๋ยวต้นหมานตอนไลฟ์สดอ่ะ
รถขวา
เนี่ย เราฟรีมาตัวเดียวไอ้ตัวเล็กเลยแต่พอไหน เรารีมาเต่าแล้ว
เดี๋ยวน้ำใส่
เต่ามาโชว์หน่อย
โอ้
เต่า
ย
เลขอะไรเลขอะไร
เต่าครับ
เต่าสองตัวแล้วนะ
เต่าสองตัวได้
สองตัวละ
ดูใต้ตูดได้เลขอะไร
อย่าไปดมตุ่นมันนะ
ลืมสัมผัส
เฮ้ยโห
สัตว์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ดูกระดองก่อน
ทำจะกินเหรอ
ไม่ดูกระดองก่อน
ดูกันเหรอ
ดูกระดองเต่า
ไปต่อ
อันนี้
เลขอะไร
อ้าวไม่มันร้อง เลขอะไรอ่ะ
เอาละคุยกัน
เราก็จะปล่อยเต่าครับวันนี้ได้เต่ากี่ตัวแล้วนะ
สองละ
สองตัวนะครับ88แล้วนะครับผมเต่าสองตัวนี้ก็88แล้วจับเต่า ไปแล้วครับไปแล้ว
ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับกับคลองตะชมนะครับหลังร้านฟิชจังครับผมโอเคครับผมเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับสรุปผลงานวันนี้ครับใช้8 ศอกตา2 เซนนะครับผม
ต้น6 ศอก 5 เซนครับ
ผลงานเราเป็นไงครับโอ้
นี่มาดูปลาสลิดนี่โหไม่รู้ว่าคลองนี้ไม่มี
ยครับผม
ไซส์ใหญ่
สลิดด้วยนะสลิดปลาหมอไปต้นดูปลาหมอหน่อย
ใหญ่
หมอใหญ่
ปลาหมอนะครับ
ปลาหมอ
นี่ดูปลาสลิดกับปลาหมอครับนี่โอ้โ
หมอใหญ่ หมอใหญ่
ปลานิลใหญ่ไหมปลานิลใหญ่ไหม
ห
นี่ก็นี่เหรอ ปลาดินก็ใหญ่ใช้ได้
นี่
สวยงามครับท่านผู้ชม
ไป
ก็เดี๋ยว
ปลา
พวกเราก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนนะพอดีว่าตอนนี้ฝนจะตกนะครับ <laughs> ครึมๆมาเลยครับผมเดี๋ยวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจแหฟิชจังนะครับก็มี ลิงก์ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะใครไม่สะดวกสั่งเองก็มี ช่องทางให้โทรสั่งนะครับโทรสั่งติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ
เบิร์ดมา
ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
เอาอย่าเพิ่งมาเทใส่ปัลาเอามา
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห ก็ไม่น้อยนะ
เฮ้ย
ก็ไม่น้อยนะ
คือแดก